บันทึกกรรมตอนทุกขลาภ ในเส้นทางของชีวิต ความสุขและความทุกข์มักจะเกิดขึ้นสลับกันอย่างไม่คาดคิด บางครั้งเราพบกับลาภที่คาดไม่ถึง แต่บ่อยครั้งลาภนั้นอาจมาพร้อมกับความทุกข์ที่รุนแรง เรื่องราวของนางปตาจาราเป็นเครื่องเตือนใจถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และการหาทางหลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยการเข้าหาพระธรรม เพื่อพบความสงบที่แท้จริง พระปตาจาราเถรีเป็นภิกษุณีรูปเดียวในศาสนานี้ ที่มีความทุกข์มาก แต่ในที่สุดท่านก็ได้พบลาภอันประเสริฐ เรื่องในอดีตเล็กน้อยของนางมีดังนี้ เมื่อครั้งศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ นางเกิดในเรือนครอบครัวในกรุงหังสวดี วันหนึ่งไปฟังธรรมในสำนักของพระศาสดา เห็นพระศาสดาทรงตั้งภิกษุณีรูปหนึ่ง ไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นเลิศของภิกษุณีผู้ทรงพระวินัย นางได้กระทำกุศลให้ยิ่งยวดขึ้นไป แล้วปรารถนาตำแหน่งนั้นบ้าง นางกระทำกุศลจนตลอดชีวิต แล้วเวียนว่ายอยู่ในเทวดาและมนุษย์ หลังจากนางได้บังเกิดในเทวโลก ได้เสวยสมบัติอยู่พุทธันดรหนึ่ง จึงได้มาเกิดเป็นนางปตาจาราในครอบครัวเศรษฐีผู้มีชื่อเสียงในกรุงสาวัตถี นางเติบโตในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์ ทั้งทรัพย์สินเงินทองและความรักจากพ่อแม่ นางมีอนาคตที่สดใส โดยพ่อแม่ตั้งใจจะให้แต่งงานกับชายหนุ่มที่มีฐานะเสมอกัน แต่หัวใจของนางกลับอยู่ที่ชายคนงานผู้ต่ำต้อยในบ้าน แม้พ่อแม่จะขัดขวาง แต่นางก็ตัดสินใจหนีไปอยู่กับชายคนรักที่ในป่า ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก แต่เต็มไปด้วยความหวังว่า สักวันหนึ่งจะมีความสุขร่วมกัน แต่เมื่อนางตั้งครรภ์ ความทุกข์เริ่มก่อตัวขึ้น นางเริ่มคิดถึงความปลอดภัยของตนเองและลูกที่กำลังจะเกิด ปตาจารากล่าวกับสามีว่า
พี่จ๋า ฉันกลัวจัง เราจะไม่มีใครช่วยหากเกิดอะไรขึ้นตอนที่คลอดลูก เรากลับไปหาพ่อกับแม่กันเถอะนะ พวกเขาอาจจะให้อภัยเราแล้วก็ได้
สามีของนางตอบว่า
ไม่ต้องห่วง พวกเราจะผ่านมันไปได้ ที่นี่เรามีเรา แม้ไม่มีใครอื่นก็ยังมีความรัก เราจะสร้างอนาคตด้วยกัน
สามีของนางไม่ยอมกลับไป นางจึงทนไม่ไหวและตัดสินใจแอบหนีออกจากป่า เพื่อกลับบ้านเพียงลำพังแต่เมื่อออกเดินทางได้ไม่นาน นางก็ถูกสามีตามจนทัน และในที่สุด นางก็คลอดลูกในคืนที่ฝนตกหนัก ท่ามกลางเสียงฟ้าร้องและความมืดมิด สามีของนางออกไปหาไม้เพื่อสร้างที่พัก แต่โชคร้ายถูกงูพิษกัดจนเสียชีวิตนางต้องโอบอุ้มลูกน้อยเพียงลำพัง ท่ามกลางความหนาวเย็น ความทุกข์ท่วมท้นหัวใจ นางได้แต่กอดลูกไว้แน่น ทนฟ้าฝนตลอดทั้งคืน ปตาจาราพูดกับตัวเองว่า
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เหตุใดชะตากรรมของเราถึงโหดร้ายเช่นนี้ สามีเราก็ตายไปแล้ว ลูกน้อยของเรายังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
เมื่อตื่นขึ้นในตอนเช้า นางพยายามฝังร่างของสามี และตัดสินใจเดินทางต่อไปยังบ้านของพ่อแม่ โดยอุ้มลูกสองคนไว้ แต่เมื่อถึงแม่น้ำใหญ่ที่น้ำไหลเชี่ยว นางต้องข้ามน้ำไป จึงวางแผนให้ลูกคนโตอยู่ฝั่งหนึ่งก่อน แล้วนางอุ้มลูกคนเล็กข้ามไปอีกฝั่ง ในขณะที่นางกำลังข้ามกลับมาเพื่อลูกคนโต เหยี่ยวตัวหนึ่งเห็นลูกคนเล็กนอนอยู่ เข้าใจว่าเป็นชิ้นเนื้อ จึงโผลงมาจับไป นางพยายามวิ่งไล่และร้องตะโกน
สู้สู้สู้ ปล่อยลูกข้า
นางตะโกนอย่างสิ้นหวัง ในขณะเดียวกัน ลูกคนโตก็เข้าใจว่าแม่เรียก จึงรีบกระโดดลงแม่น้ำ ซึ่งกระแสน้ำไหลเชี่ยวได้พัดพาเด็กน้อยจมหายไปต่อหน้านาง ปตาจาราเสียใจอย่างที่สุด นางเพียงแต่ทรุดตัวลงร้องไห้ ขณะที่สองมือยกขึ้นฟ้า ร้องเรียกชะตากรรม
ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ ลูกของเราคนหนึ่งถูกเหยี่ยวจับเอาไป อีกคนถูกน้ำพัด สามีของเราก็ตาย
นางเดินต่อไปโดยไม่รู้ทิศทางจนกระทั่ง นางได้พบกับชายคนหนึ่งเดินสวนทางมาจากเมืองสาวัตถี นางจึงถามถึงครอบครัวของตน ปตาจารากล่าวถามว่า
พ่อท่าน พ่อท่านรู้จักเศรษฐีในเมืองสาวัตถีไหม เขาเป็นครอบครัวของข้า
ชายผู้เดินทางตอบเธอว่า
แม่คุณ ข้าไม่รู้จะบอกอย่างไร แต่ขอท่านอย่าถามเลย
ปตาจาราถามไปอีกว่า
ข้าขอร้องบอกข้าเถิด เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา
ชายคนนั้นจึงเล่าถึงเหตุการณ์เรือนพังทับครอบครัวเศรษฐีในคืนพายุใหญ่
เรือนของพ่อแม่ท่านถูกพายุฝนพังทับเมื่อคืน พวกเขาถูกฝังทั้งเป็นไม่มีใครรอดชีวิตเลย ตอนนี้พวกเขากำลังถูกเผาอยู่ที่เชิงตะกอนข้างหน้าโน่น
เมื่อได้ยินเช่นนั้น นางปตาจาราถึงกับล้มลงและร้องไห้อย่างสิ้นหวัง จิตใจของนางแตกสลายจนทำให้นางกลายเป็นบ้า นางเดินไปเพ้อรำพัน พูดถึงสามี ลูก และครอบครัวของนางที่จากไป นางใส่เสื้อขาดวิ่น ใครเห็นก็ขับไล่นาง ในที่สุด นางปตาจาราเดินทางไปถึงเชตวันมหาวิหาร ซึ่งพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมต่อประชาชน พระองค์ได้เห็นนาง และตรัสปลอบโยนให้นางกลับสู่สติ
แม่นางจงกลับมาเถิด อย่าหลงอยู่ในความทุกข์อีกเลย เจ้าหลั่งน้ำตาเพราะความสูญเสียมากกว่าน้ำในมหาสมุทร แต่การเศร้าโศกไม่อาจเปลี่ยนแปลงสิ่งใดได้ เจ้าควรเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง
คำตรัสของพระพุทธเจ้าทำให้นางปตาจารากลับสู่สติอีกครั้ง นางตระหนักถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และขอปวารณาตนเข้าสู่พระธรรม นางบรรลุธรรมและบรรพชาเป็นภิกษุณี ก่อนจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุดชีวิตของนางปตาจาราเป็นตัวอย่างของการเผชิญหน้ากับทุกข์ และการค้นพบทางออกที่แท้จริงด้วยการหลุดพ้น การที่เรามีชีวิตอยู่ เราต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน การสูญเสียคนที่เรารัก และความทุกข์ในรูปแบบต่างๆ แต่เมื่อเราเข้าถึงธรรมและปล่อยวางความยึดติดเราจะสามารถหาความสงบสุขได้ ลาภที่แท้จริงไม่ใช่ทรัพย์สินหรือคนรัก แต่คือความสงบในจิตใจ และการเข้าถึงพระนิพพาน ด้วยความดับทุกข์อย่างแท้จริง